ครับ ท่านครับพูดถึงว่าการ ถวาย เขาเรียกว่าจ้องเนาะหรือว่าร่มแบบล้านนาเนี่ยที่วัดแห่งเนี้ย มีแนวคิดยังไงแล้วในปีเนี้ยตั้งไว้ประมาณสักกี่คันครับท่าน
ก็ ดำริว่า ปีที่แล้วเป็นปีแรก ที่ได้จัด กิจกรรมนี้ขึ้นมา ปีนี้ทางวัดพระนอนแม่ปูคา ได้ทำเป็นปีที่สอง ซึ่งก็จะทำให้ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นแหล่งทำกิจกรรมภายในชุมชน ปีนี้คาดว่าจะมีร่มหรือว่าจ้องล้านนาเนี่ยซึ่งเป็นหัตถกรรมของ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มากกว่า 3,000 คัน หรือว่า 3,000 อันจะสังเกตเห็นว่าทางด้านหลัง ตอนนี้กำลังทำไปแล้วประมาณเกือบ 80% แล้วประมาณ 2,000 คัน ก็เหลือร่มอีกประมาณ1,000 กว่าคันก็จะได้ ติดหรือว่าห้อย ภายในบริเวณวัดทั้งหมด ซึ่งก็ วัดนี้ทางด้านนอกด้านในของวัดพระนอนแม่ปูคา มีอยู่ด้วยกันประมาณ6 ไร่ด้วยกัน ก็ จะได้ตกแต่งและก็ประดับ ทั้ง จ้อง สีสันต่างๆที่จะได้ มาเยี่ยมชมกัน ได้
อันนี้พุทธศาสนิกชนก็สามารถมาบูชาแล้วก็ทำบุญร่วมกลางจ้องได้นะครับ
ได้เพราะว่าทางวัดได้มี จัด คณะศรัทธาหรือว่าญาติโยมที่ได้มากราบองค์หลวงพ่อพระนอนแม่ปูคาและก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยวัดพระนอนแม่ปูคาได้ถวายร่มหรือว่าจ้องล้านนา คันละ50 บาท เพื่อจะได้ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ที่วัดพระนอนแม่ปูคานี่ก็เจริญพร
มีไปถึงเมื่อไหร่ครับท่าน
ทางวัดเริ่มตั้งแต่ วันออกพรรษาเนาะวันออกพรรษาก็คือวันที่13 ตุลา จนถึงวันที่5 มกราก็ใช้ระยะเวลาประมาณ2 เดือนกว่า เพราะว่ากิจกรรมนี้หรือว่าร่ม การ แขวนจ้องหรือว่าห้อยจ้อง ของ วัดพระนอนแม่ปูคานี้ก็จะทำให้ คณะศรัทธาที่อยู่ที่อื่นที่ไกลเนี่ยได้มาสัมผัสได้ตลอด ทั้งตั้งแต่เดือน ตุลาถึงเดือนมกราก็คือในช่วงของหน้าหนาว
ไปมาแล้วครับ
นับ
อ่านี่
โอ้วันนี้เขาไปทำงานนะ
อืมลูกเจ้าน้อยหายไปไหนหมดแล้วยังมีเจ้าไหลไปเงียนไหนก็
เฮียนเขานะ
อ๋อยังโอ้มีเพิ่มนะครับ
มีเพิ่มนี่เป็นนกยูงขาว
โอ้
ถึงว่าถ้าหลวงปู่แหวนเนาะก็คือที่